สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวกันนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ เราจะเปลี่ยนแทน หลอดไฟเลี้ยวเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามันหักนะครับเพราะว่ามันหักนะครับ ตรงนี้มันหักออกมานะครับ มันก็ ห้อยตองแต่งนะครับ ก็เลยก็เลยจะเปลี่ยนมันนะครับ รถที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะครับเป็น เค เอส อาร์ นะครับ เค เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็ เราได้หาซื้อไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ แล้วก็มายึดแทนตำแหน่งเดิมมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดู มาดูขั้นตอนการทำกันเนาะ ไฟเลี้ยวเดิมเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ อ่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ผม ผมเปลี่ยนไฟเลี้ยวโดยการตัดสายไฟออกนะครับ นะครับ ตัดสายไฟออก แล้วก็ ตัดสายไฟออกแล้วก็เอา เอาปลั๊กเนี่ยปลั๊กเดิมเนี่ยมันไว้นะครับ โดยที่ไม่ได้ถอดดูข้างใน ทีนี้ พอมาถอดดูข้างในปุ๊บ ถึงรู้ว่า มันมีขั้วนะครับ มีขั้วตรงนี้ขั้วหางปลาเนี่ยสามารถถอดได้นะครับ นะครับ ก็เลยถอดออกนะครับ ถอดออกมาแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ในเส้นนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปถึงก็ มันก็จะเป็นปลั๊กนะครับ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะง่ายแล้วในการในการเปลี่ยน ในการต่อสายไฟนะครับ ในการต่อสายไฟเราก็จะง่ายแล้ว เราก็แค่ ไปหาซื้อหางปลาแบบแบนมานะครับ มาใส่กับ สายไฟเลี้ยวนะครับ สายไฟเลี้ยวอันใหม่ที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งสายไฟเลี้ยวที่เราเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย มันจะเป็น อ่ามันจะเป็นแบบแบบกลมเนาะเป็นหางปลากลมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เราก็เลยหาซื้อมาได้แล้วนะ อ่ะเป็นแบบนี้นะ เป็นหางปลาแบนอย่างนี้นะครับ ก็ เราจะใช้ ต่อกับแทนแทนตัวนี้นะครับ แล้วก็ เสียบไปที่ตรงนี้นะครับ นะครับส่วนปลั๊กก็ยังสามารถใช้ของเดิมได้นะครับ ไม่ต้องไปตัดให้เสียสายไฟ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อันนี้คือสายไฟเลี้ยวนะครับ สายไฟเลี้ยวที่ที่เราซื้อมานะครับ ขั้วมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นมันจะเป็นหางปลาแบบกลมนะครับ ส่วน อ่าส่วน ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ มันจะเป็นปลั๊กแบบนี้นะ เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ นะครับ นะเราก็จะจะวัดนะสายไฟพอดีของเดิมมันจะยาวไม่เท่ากันนะ วัด สายดำนะครับสายดำ ต่อกับสาย ดำคาดเหลืองนะ วัดระยะแล้วตัด พอได้อยู่ระดับนี้ ไปก็เดี๋ยวใช้นะครับใช้ท่อหด แต่ต้องหดเอาไว้หุ้มหน่อย หุ้มตรงขั้วหางปลานะครับตัวผู้ ฝากไว้ก่อน อันนี้ก็เตรียมสายเตรียมหางปลานะครับแบบแบนมานะ ก็ สอดสายไฟเข้าไป โอเคหลังจากใส่ขั้วใส่สายไฟกับหางปลาแล้วนะก็ ใช้ท่อหดนะครับมาหุ้ม <coughs> หุ้มบริเวณ แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับ นะครับหลังจากที่ต่อสายไฟเข้าขั้วหางปลาแล้วนะครับ ใช้ท่อหดมาหุ้มนะครับ ต้องขั้วไว้หน่อยนะ เผื่อเผื่อช็อตนะกันช็อต ไฟแช็กหล่น เสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเสียบต่อเข้าตรงนี้นะ ดำสีดำเข้ากับสีดำคาดเหลืองนะ ก็สีเหลืองเข้าต่อเข้ากับสายสีนี้ สีเขียว อันนี้ก็คือเท่ากับว่าผมต่อนะครับ ต่อขั้วของสายไฟ LED เข้ากับขั้วไฟเลี้ยวเดิมนะครับ สมบูรณ์แล้วครบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสี่ทั้งสี่หลอด เปิดสวิตช์นะครับ เนี่ย เปิดสวิตช์แล้ว <coughs> ติด ติดพร้อมกันทั้งสี่หลอดเลยเอา ปัญหาเกิดละทำไงทีนี้ ติดพร้อมกันทั้งสี่หลอด นะครับ ไม่กระพริบอีกต่างหากนี่เป็นอะไรกันแน่ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะใช้ไดโอดนะครับไดโอด ใช้ไดโอดมามามาช่วยนะครับในการทำให้ไฟมันติดนะ วิธีการก็คือเอาไดโอดนะครับ ไดโอดสองตัวนะครับ มาบัดกรีนะครับให้มันขั้วมันรวมกันนะครับ ด้านหนึ่งนะครับซึ่ง ด้านที่เรามารวมกันก็คือด้านที่มีแถบ แถบสีขาวๆนะครับแถบขีดสีขาวๆเนี่ยนะครับ เอามารวมกันนะครับ เสร็จแล้ว ขั้วสองด้านนี้นะครับก็จะต่อไปที่ ขั้วหลอดนะขั้วหลอดนะครับขั้วหลอดของไฟแสดงสถานะนะครับ อันนี้ผมบัดกรีแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถอดเรือนไม้ออกมาแล้วนะครับ ก็ดึงแล้วก็ดึงหลอดแสดงสถานะไฟเลี้ยวออกมาดูแล้วนะครับเวลาเรากด กดสวิตช์เลี้ยวเนี่ยนะครับ ไฟมันติดทั้งหมดรวมแล้วห้าดวงเลยนะครับรวมไฟสถานะด้วยนะครับแต่มันไม่กระพริบนะครับ เดี๋ยวลองแก้ปัญหาดูนะครับ ตอนนี้ก็ถอดเรือนไม้ออกมาแล้วนะ หงายท้องขึ้นนะครับ เราจะตัดสายไฟสองเส้นของขั้วนี้นะครับออกนะครับแล้วก็จะจะใช้ไดโอดนะครับมาเชื่อม มาบัดกรีให้มันติดกันนะ ลองดูยังไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะ ตัดสายไฟสองเส้นนี้ ปึ๊บเสร็จแล้วบัดกรีนะครับบัดกรีสองเส้นนี้ เข้าไปที่ ขั้วเดียว
จำตะกั่วแล้ว
สายสองเส้นนี้ สายสองเส้นนี้จะจะบัดกรีติดกับ ขาของไดโอดนะครับ ด้านที่ด้านที่รวบนะครับด้านที่รวบนะครับก็จะต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เตรียมจะเอาไปต่อกับ สายไฟนะครับ สายไฟตรงนี้นะสายไฟ สายไฟตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เราจะไปต่อกับขั้วของสายดินนะครับ สายกาวนะ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะติดไหมเนี่ย ต้องลองต้องลอง จากนั้นเราจะบัดกรี บัดกรีสายไฟนะครับ สองเส้นนะครับเข้าที่ขั้วของไดโอดนะ ติดแล้วหนึ่งขา อีกหนึ่งขา ติดไหม ติดแล้วนะ ใช้ท่อต้มเลย ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะแต่จะพยายามทำดูนะจะลองทำดู ลองทำดูก่อนนะครับถ้ามันมันไม่ได้ผลยังไงก็คงต้องพึ่งต้องปรึกษาช่างมืออาชีพเขานะ นี่เราสมัคร หลังจากที่ต่อไดโอดไปแล้วนะครับก็เวลาเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับ ไฟมันก็จะติดข้างเดียวนะครับ ติดข้างเดียวอย่างนี้นะครับติดข้างเดียวหมายถึงด้านด้านเดียว จะซ้ายก็ซ้ายทั้งหมด จะซ้ายก็คือซ้ายหน้าหลังเอ้ยซ้ายทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ขวาก็ขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอย่างนี้นะครับ ติดครั้งละสองหลอดนะครับทีนี้ไฟสถานะมันไม่ติดใช่ไหม ขั้ว ขั้วที่เราสายตัดสายออกไปแล้วก็ต่อลงกาวนะครับ นะครับถ้าต่อลงกาว ต่อลงกาวปุ๊บไฟมันก็จะแสดงสถานะมันก็จะติดนะครับ หลอดนี้นะครับหลอดนี้นะ แต่ไม่กระพริบเออแปลกดี เดี๋ยวลองหาวิธีการดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร มันถึงไม่กระพริบนะครับ สำหรับไฟไฟเลี้ยว LED รุ่นนี้นะครับมันอาจจะเป็นเฉพาะรุ่นก็ได้นะ หลังจากที่เราเปลี่ยนไฟเลี้ยวไปแล้วนะครับ นะครับเปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งสองทั้งสี่หลอดแล้วนะครับ อาการนะครับอาการก็คือ ไฟจะติด ติดค้างนะครับทั้งสี่ดวงนะครับอันนี้สำหรับสำหรับไฟรุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวรุ่นนี้กับรถคันนี้นะครับ ไฟจะติดพร้อมกันทั้งสี่ดวงนะครับไม่กระพริบนะครับ ทีนี้ เราก็จะใช้นะครับไดโอดนะครับ ไดโอด ไดโอดเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ นำด้านนำด้าน นำด้านที่มีขีดนะครับนำด้านที่มีขีดนะครับมาบัดกรีรวมกันนะครับ นำด้านที่มีขีดมาบัดกรีรวมกันนะครับ แล้วก็ ตัดนะครับตัดสายไฟนะครับ ตัดสายไฟของ ขั้วหลอดแสดงสถานะนะครับ ตัดออกทั้งสองสายนะครับ นะครับ สายสีเทานะครับสายสีเทาเนี่ยนะครับ เราจะเอา เราจะเอา ขาของไดโอดนะครับ ขาของไดโอดนะครับด้านที่เราบัดกรีรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วสายไฟสีสีเทากับสีเขียวที่เราตัดออกเนี่ย เราก็จะเอามาต่อเข้าที่ขาของไดโอดนะครับ ต่อเข้าที่ขาของไดโอดอีกด้านหนึ่งนะครับทั้งสองเส้นนะครับ คือสรุปว่าสายที่มาสัญญาณเนี่ยสายสายที่มาสัญญาณ สายที่มา ไฟแสดงสถานะเนี่ยทั้งสองเส้นนะครับเราเอาเข้าที่ขาไดโอดนะครับ เสร็จแล้วก็รวมกันมาออกมาตรง ขาไดโอดด้านที่มีขีดนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็บัดกรีรวมกันเข้าไปสายสีเทานะครับ ทีนี้ สายที่เขียวนะครับสายที่เขียว สายที่เขียวเราก็จะต่อเข้ามาเป็นสายกาวนะครับสายกราวนะครับ สำหรับผมนะผมจะต่อต่อมาที่ เอามาเข้าที่ขั้วของของปลั๊ก หลอดไฟหน้านะครับ นะครับผมจะฝากเข้าไว้ที่ สายกราวนะครับของคาวาก็คือสาย สายดำสายสีดำคาดเหลืองนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็จะเปิดให้ดูนะครับ นะครับ เสร็จแล้วไฟก็จะติดนะครับ นะครับ ผมกดเลี้ยวมาฝั่งซ้ายนะครับ ไฟก็จะติดทางฝั่งซ้ายนะครับ สองดวงทั้งหน้านะครับ แล้วก็หลังนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะ นี่นะครับ ก็กดไปทางขวานะครับ กดไปทางขวานะครับ ก็ก็ติดนะครับ ติดที่ฝั่งขวาทั้งหน้านะครับ และหลังนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่าเราแก้ปัญหาได้นะครับ แก้ปัญหาได้ตรงที่ว่ามันติดพร้อมกันสี่หลอดได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีปัญหาต่อมาว่าอ่ะ มัน ไม่กระพริบทำยังไงดีนะครับ อันนี้คือรีเลย์นะครับรีเลย์ ของเดิมติดรถนะครับนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอลองสั่ง รีเลย์แต่งมานะครับรีเลย์แต่งซึ่งเป็น รีเลย์สำหรับใช้นะครับ กับ หลอดไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ผมสั่งมาสองสองสองชิ้นเลยนะครับ คือ ชิ้นแรกอันนี้คนขายเขาแนะนำแนะนำเป็นเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เอ่อยี่ห้อ Racing Power นะ ค่ามันก็คือ สิบสองจุดแปด โวลต์ ห้าสิบถึงสองร้อย C ทับ M อันนี้ไม่เข้าใจคืออะไรนะครับ ยี่สิบเอ็ด วัตต์คูณสองบวกสาม สี่ วัตต์ คูณสองบวก สามจุดสี่ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบที่มีขาแปลงนะครับ สำหรับรถบางรุ่นน่าจะใช้กับตัวนี้ก็คือ เค แอล เอ็กซ์ อันนี้ใช้ได้ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ นะครับใช้อย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ เอ่อ R อาร์ เจ เอ็ม มั้ง อาร์ เจ เอ็ม บี เจ เอ็ม อะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสีส้มนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวลองดูลองเปลี่ยนดูก่อนเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ อ่ะทีนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นรีเลย์สำหรับไฟ LED นะครับ เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้สีส้ม ยี่ห้อ บี เจ เอ็ม นะครับ บี เจ เอ็ม บี เจ เอ็น อะไรเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะ เปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า กระพริบแล้วครับ กระพริบแล้วนะครับ นะครับกระพริบแล้ว นะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายลองฝั่งขวาดิ อ่ากระพริบแล้วนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ ข้างหลังนะครับ ใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาคู่กันนะครับ อ่ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นของยี่ห้อ Racing Power แล้วนะครับ สีดำนะครับ แล้วลองเปิดไฟเลี้ยวดู กระพริบปกตินะครับ ข้างหน้า ข้างหลังใช้ได้นะครับ ข้างขวานะครับ ข้างหลังใช้ได้ ข้างหน้าใช้ได้นะครับ ปกติ ครับก็สรุปสั้นๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ เป็น LED นะครับสำหรับรถ เค เอส อาร์ นะครับ ไฟเลี้ยวที่เปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะครับ นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เราต้องอ ตัดขั้วไฟแสดงสถานะไฟเลี้ยวที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัดออกนะครับ แล้วใช้ไดโอดนะครับสองตัวนะครับ มาต่อเข้า ขา ของหลอดไฟสถานะนะครับ หนึ่งข้างนะครับ ไดโอดสองตัวนะครับ ก็จะต่อด้านหนึ่งของไดโอดนะครับ ก็จะต่อเข้ากับสายของขั้วนะครับ สายสายที่มาขั้วไฟสัญญาณนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อ ต่อสายที่เขียวนะครับ มาลงกราวนะครับ มาลงกราวนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยน รีเลย์นะครับ เปลี่ยนรีเลย์เป็น เป็น เป็นรีเลย์แบบที่ใช้กับไฟไฟเลี้ยว LED นะครับ นะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็คืออย่างที่เห็นตะกี้ว่ามันไม่กระพริบนะครับ นะครับพอเปลี่ยนแล้วมันก็กระพริบนะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเคครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ